สำหรับคลิปนี้นะคะจะมาอธิบายข้อสอบนะคะเกี่ยวกับอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารค่ะ ซึ่งอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารใช่ไหมคะ เรามีเทคนิคการจำก็คือ M p e s l a นะคะ ก็คือเอาตัวแรกของแต่ละอวัยวะนะคะมาต่อกันเพื่อที่จะได้เป็นเทคนิคการจำเนาะ มาดูอันแรกเลย M ตัวแรกนะคะ M ตัวแรกนั่นก็คือ mouth ก็คือปากนั่นเองนะคะ M mouth ปากนะคะ ต่อมาตัว P ก็คือ pharynx คอหอย esophagus หลอดอาหาร stomach กระเพาะอาหาร small intestine ลำไส้เล็ก large intestine ลำไส้ใหญ่ rectum ไส้ตรง แล้วก็ anus ทวารหนักค่ะ นี่เป็นอวัยวะทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารนะคะ จากนั้นเราลองมาดูข้อสอบกันค่ะ มาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดเนี่ยจะเกี่ยวทั้งกับอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหาร แล้วก็มีอวัยวะบางตัวที่ช่วยในการสร้างเอนไซม์นะคะ ตัวแรกเลย BMR หมายถึงอะไรนะคะ BMR Basal Metabolic Rate นะคะ ก็คือ อัตราการเผาผลาญพลังงานภายในร่างกายใน 1 วันนั่นเองค่ะ ข้อ 2 นะคะ digestion digestion ก็คือการย่อยอาหารนั่นเอง เขียนแทนว่า food เลยแล้วกันเนาะต่อมาข้อ 3 นะคะ esophagus esophagus ก็คือหลอดอาหารค่ะ ต่อมาก็ 4 gallbladder ก็คือถุงน้ำดีค่ะ large intestine ก็คือลำไส้ใหญ่ค่ะ liver ก็คือตับนะคะ mouth ก็ปากค่ะ pancreas ก็คือตับอ่อนนะคะ saliva ก็คือน้ำลายค่ะ small intestine ก็คือลำไส้เล็กค่ะ stomach ก็คือกระเพาะอาหาร โอเคนะคะ มาดูฝั่งที่จับคู่กันบ้างนะคะ บอกว่า the process the body used to break down food into simple substance for energy, growth and cell repair นะคะ ก็คือช่วยในการ break down food ก็คือการย่อยนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นแหล่งพลังงานนะคะเราก็ใช้ในการเจริญเติบโตแล้วก็ซ่อมแซมเซลล์ด้วย ข้อ B นะคะ the rate at rate นี่ก็คืออัตรานั่นเองเหมือนด้านบนนะคะ The rate at which the body use energy while at rest to keep vital functions going such as breathing and keeping warm นะคะ คือเป็นอัตราของร่างกายในการใช้พลังงานในการดำรงชีวิตนะคะ อย่างเช่นการหายใจนะคะ การมีพลังงานให้ความอบอุ่นกับร่างกายค่ะ ข้อ C นะคะ The opening in the lower part of the human face surrounded by the lips through which food is taken in นะคะ ส่วนด้านล่างของหน้าเราที่แบบมันเปิดได้นะคะ แล้วก็มีริมฝีปากล้อมรอบด้วย เป็นส่วนที่แบบให้อาหารเนี่ยผ่านเข้าไปนั่นเองค่ะ มาที่ข้อ D นะคะ Watery liquid secreted into the mouth by glands providing lubrication for chewing and swallowing and aiding digestion นะคะ เป็นแบบเหมือนส่วนที่แบบเป็นของเหลว เป็นน้ำนะคะ ที่ปล่อยออกมาจากต่อมที่อยู่ในปากนะคะ มันก็คือน้ำย่อยนั่นเองที่ปล่อยออกมานะคะ มีส่วนช่วยในการทำให้เกิดการหล่อลื่นในระหว่างการ chewing คือการเคี้ยว swallowing คือการกลืนนะคะ aiding digestion ก็คือช่วยในการย่อยอาหารนั่นเอง ข้อ E ค่ะ A long tube connecting the mouth to the stomach นะคะ มันเป็นแบบสายยาวๆเลย แล้วก็เชื่อมระหว่างปากกับกระเพาะอาหาร ข้อ F นะคะ The internal organ in which the first part of digestion occurs, being in humans and many mammals a pear-shaped enlargement of the alimentary canal linking the esophagus to the small intestine อวัยวะอันนี้นะคะ มีลักษณะคล้ายกับลูกแพรค่ะ แล้วก็เป็นแบบเป็น first part of digestion occur นะคะ เหมือนแบบเป็นส่วนแรกที่มีการย่อยเกิดขึ้นในมนุษย์ แล้วก็สิ่งมีชีวิตที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ แล้วว่ามันก็เป็นอวัยวะที่เชื่อมต่อระหว่างหลอดอาหารกับลำไส้เล็กด้วยค่ะ มาต่อกันที่ข้อ G นะคะ A large organ in the body that stores and metabolize nutrient, destroy toxin and produce bile นะคะ เป็นอวัยวะที่ใหญ่ในร่างกายนะคะ แล้วก็สร้างน้ำดีค่ะ ข้อ H นะคะ That section of the gastrointestinal tract which digest food and absorb nutrient after they have passed through the stomach <laughs> ช่วยดูดซับอาหารหลังจากที่มันผ่านในส่วนของกระเพาะอาหารมาแล้วค่ะ ข้อ I นะคะ Its function is to absorb water from the remaining indigestible food matter and then pass useless waste material from the body นะคะ ก็คือมันช่วยดูดน้ำนะคะ จากพวกกากอาหารที่มันย่อยไม่ได้อะค่ะ แล้วมันก็ขับกากเหล่านั้นนะออกจากร่างกายค่ะ ข้อ J นะคะ The small sac shape organ beneath the liver in which bile is stored after secretion by the liver and before release into the intestine นะคะ เป็นถุงเล็กๆนะคะ small sac sac ก็คือถุงเล็กๆนะคะ shape นะคะ แล้วก็ช่วยเก็บนะคะ ช่วยเก็บน้ำดีนะคะ ก่อนที่จะปล่อยไปให้ลำไส้เล็กค่ะ ก็คือเป็นถุงเล็กๆที่เก็บน้ำดีนั่นเอง ข้อ K นะคะ A large gland behind the stomach that secretes digestive enzyme into the duodenum นะคะ เป็นอวัยวะที่อยู่หลังจาก stomach ก็คือกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็จะช่วยปล่อยน้ำย่อยนะคะ ปล่อยเอนไซม์ไปยังลำไส้เล็กส่วนของ duodenum นั่นเองค่ะ เอาล่ะ เรารู้ความหมายทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแล้วเราก็จะมาเริ่มการจับคู่นะคะ ว่าข้อไหนมันน่าจะคู่กับข้อไหนนั่นเองนะคะ ข้อที่ 1 เลย BMR นะคะ Basal Metabolic Rate นะคะ เกี่ยวกับอัตราการเผาผลาญพลังงานในร่างกายนะคะ ก็น่าจะคู่กับข้อ B ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นอัตราที่ร่างกายเนี่ยกำลังใช้พลังงานนะคะ ในขณะที่ทำให้อวัยวะต่างๆ มันทำหน้าที่ไปได้ปกติ นั่นก็คือการหายใจหรือการรักษาอุณหภูมิในร่างกายค่ะ ดังนั้นข้อ 1 ก็คู่กับข้อ B boy ค่ะ ข้อ 2 นะคะ digestion ก็เกี่ยวกับการย่อยก็คือ break down food ก็คือการย่อยนั่นเองตอบข้อ A ค่ะ หลอดอาหาร หลอดอาหารก็คือ a long tube ใช่ไหมคะ ที่มัน connecting ระหว่างปากแล้วก็กระเพาะอาหารตอบข้อ E ค่ะ Gall bladder ถุงน้ำดีนะคะ เป็นถุงเล็กๆ ที่เก็บน้ำดี นั่นก็คือข้อ J ค่ะ Large intestine ลำไส้ใหญ่ต้องช่วยการขับกากอาหารตอบข้อ I ค่ะ Liver ตับสร้างน้ำดีตอบข้อ G ค่ะ Mouth ปากนะคะ ก็คือส่วนบนใบหน้าที่มันเปิดได้นะคะ มีริมฝีปากล้อมรอบนั่นก็คือข้อ C ค่ะ Pancreas ตับอ่อนนะคะ ตับอ่อนช่วยในการหลั่งเอนไซม์นะคะ เพื่อไปช่วยการย่อยในลำไส้เล็กตอบข้อ K ค่ะ Saliva นะคะ น้ำลายก็คือน้ำย่อยที่หลั่งออกมาจากต่อมในปาก ช่วยหล่อลื่นนั่นก็คือ D dog ค่ะ Small intestine นะคะ ก็คือลำไส้เล็กก็ช่วยดูดซึมอาหารเมื่อผ่านจากกระเพาะอาหารมาแล้วนะคะ ส่วนกระเพาะอาหารนั่นก็คือข้อ F ค่ะ รูปร่างคล้ายกับลูกแพรนะคะ แล้วก็อยู่ระหว่างหลอดอาหารแล้วก็ลำไส้เล็กค่ะ ข้อสอบหรือว่าแบบฝึกหัดชุดนี้ไม่ได้ยากเลยนะคะ แต่อยากให้นักเรียนค่อยๆทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องระบบการย่อยอาหารแล้วก็ภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ